ที่
สวัสดีครับ สามเณรท่านนี้มาจากที่ไหนเอ่ยมาชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสำเนียงพระราดลหงสาครับ ชื่อเล่นชื่อโตครับ
สามเณรพระดลหงสาชื่อเล่นชื่อโตอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15ครับ
อายุ15 ปีมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พระนครศรีอยุธยาอำเภอ
อำเภอวังน้อยครับ
วังน้อยเอ้าวังน้อยนี่เองโอ้นึกว่าอยู่ไกลนะ ทำไมถึงเราถึงได้มาเรียนที่นี่ครับ
แม่อยากให้มาครับ คุยกันมาตั้งแต่ป.4 แล้วครับ
แม่อยากให้มาคุยไว้ตั้งแต่ประถมแล้วเนาะ แล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงฮะ
แม่เคยมาถวายเพลตอนป.6 ครับ
แม่เคยมาถวายเพลตอนเราอยู่ป.6 ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ
แรกก็สนุกครับ หลังๆก็เริ่มเบื่อครับ เพื่อนออกหมดแล้วครับ
ตอนแรกก็สนุกหลังๆก็เบื่อเพราะเพื่
ออกหมดแล้วครับ
อนหายหมดแล้ว เรามีความคาดหวังว่าจะได้จบ ชั้น มัธยมบาลีชั้นไหนจากที่นี่ครับ
จบ มัธยมศึกษาปีที่6ครับ
จบม.6 แล้วฝ่ายทางธรรมแล้วครับ
ทำจบมาทำเอกครับ
แล้วทำเอกบาลีครับผม
บาลีก็สอบไปเรื่อยๆครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ
สอบไปเรื่อยๆได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ มีความใฝ่ฝันในอนาคตว่าเราอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากจะเป็นครูครับ
อยากจะเป็นครูนะครับผมที่นี่ก็มีเรียนครูนะเรียนต่อที่นี่เปล่า
ไม่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ
โอเคมีคติประจำใจไหมฮะ
สอบตกไม่เป็นไรมาเรียนด้วยใจไม่ใช่สมองครับ
สอบตกไม่เป็นไรมาเรียนด้วยใจไม่ได้ใช้สมอง ก็คือสามเณรโตนะจากวังน้อยนี่เองบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ขอบคุณสำหรับบทสัมภาษณ์มากครับผม